ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะในรูปแบบของการทำประโยคให้เป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธแล้วก็คำถามนะคะอยู่ใน 3 tense ด้วยกัน หลังจากที่เราเรียนรู้ไปแล้วนะคะในเรื่องของ present simple tense แล้วก็ past simple tense นะคะวันนี้คุณครูก็มีอีก 3 tense นะคะที่เป็น tense ที่เราเจอบ่อยๆนะคะ เราก็จะมาดูกันว่ามันจะทำประโยคให้เป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธแล้วก็คำถามได้อย่างไรนะคะเราอาจจะสงสัยว่าทำไมคุณครูต้องสอน 3 tense พร้อมกันนะคะเราจะมาดูความง่ายของ 3 tense นี้ในการทำประโยคให้เป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธคำถามนะคะโดยที่คุณครูจะไปใน tense แรกเลยนะคะ tense แรกก็คือ present นะคะ continuous tense นะคะโครงสร้างของ present continuous tense นะคะก็คือโครงสร้างของประโยคนะคะก็คือ subject บวก is am are บวก verb ช่องที่ 1 บวก ing แล้วก็บวก object นะคะซึ่งความหมายนะคะของ present continuous tense นะคะไม่ได้หมายถึงว่ากำลังทำสิ่งนั้นอยู่อย่างเดียวนะคะแต่มันยังมีสองความหมายด้วยกันนะคะถ้าเราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดนะคะ เช่น The English teacher is teaching นะคะ is teaching ตัวนี้นะคะก็คือเป็นตอบโจทย์นะคะว่าverb to be มีverb ช่องที่ 1 แล้วก็ ing นะคะ ก็คือคุณครูภาษาอังกฤษกำลังสอนอยู่ตอนนี้นะคะ มองไปปุ๊บก็เห็นคุณครูเนี่ยยืนอยู่หน้าห้องกำลังสอนภาษาอังกฤษเลยทันที อันนี้ความหมายของมันจะเป็นแบบนั้น ประโยคที่ 2 ตัวอย่างของประโยคคือ I'm studying at the moment เนี่ยเห็นไหมคะ verb to be นะคะแล้วก็ studying at the moment at the moment ตัวนี้นะคะทำให้เราเห็นว่าณตอนนี้นะคะซึ่งเรามักจะเจอคำว่านะคะในประโยคนี้เรามักจะเจอคำว่า 1 now แปลว่าตอนนี้นะคะ at the moment แปลว่าก็ในขณะนี้ at this moment นะคะหรือว่า at the moment right now ก็คือตอนนี้ at the present at present time ก็คือณเวลานี้นะคะและแบบที่2นะคะจริงๆแล้วนะคะ present continuous tense นะคะในโครงสร้างของมันนะคะยังสามารถที่จะพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคต แต่เหตุการณ์นั้นจะต้องมีการวางแผนไว้ก่อนนะคะเหตุการณ์นั้นก็จะต้องวางแผนไว้ก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น It is going to rain in the afternoon มันก็จะใช้ในรูปของ going to เห็นไหมคะ going to บวก verb ช่องที่ 1 นะคะ It is going to rain in the afternoon คือณตอนนี้มันฝนยังไม่ตก แต่เราเห็นเลยเมฆครึ้มมาแล้ว มันตกแน่นอนเนี่ย มันใกล้จะตกแล้ว ก็คือ It is going to rain in the afternoon เราก็สามารถพูดประโยคนี้ได้เลย เพราะว่าเรามั่นใจ ว่ามันจะตกแน่นอน ประโยคที่ 2 นะคะ I'm going to study นะคะ verb to be ปุ๊บ verb ช่องที่ 1 ก็คือ study. I'm going to study in London next year แปลว่า คือเรามีการวางแผนไว้แล้วที่เราจะไปเรียนที่ลอนดอนนะคะในปีหน้า แม้ว่าเหตุการณ์ยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่การวางแผนของเราก็คืออาจจะเป็นการซื้อตั๋วเครื่องบิน การซื้อคอร์สเรียนเสร็จแล้วนะคะ มันก็สามารถที่จะใช้ประโยคนี้ได้นะคะ อ่ะคราวนี้เราดูนะคะว่าใช้ยังไงแล้วนะคะ เรามาดูซิว่ารูปแบบการทำให้เป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธคำถามนะคะ ถ้าเป็น present simple ถ้าเป็น past simple จะมี verb to do เข้ามาช่วย แต่ความโชคดีของ tense นี้นะคะ ก็คือ เมื่อประโยคนั้นมี verb หรือ modal verb 2 ตัวขึ้นไปนะคะ จะมีรูปแบบในการทำประโยคให้เป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธคำถาม ซึ่งมีอยู่แบบเดียวเท่านั้นนะคะ นั่นคือการนะคะ การเติม not นะคะ นั่นคือการปฏิเสธเติม not นะคะ เติม not ตั้งคำถาม ถ้าปฏิเสธเติม not นะคะ ตั้งคำถามก็ต้องสลับที่ เดี๋ยวนะคะ ลอลิงนิดนึง สลับที่นะคะ ดังนั้นมันจะง่ายมากนะคะ เพราะว่าเนี่ยถ้าลูกสังเกตเลยประโยคแรกที่ครูให้มาก็คือ is talking ประโยคที่ 2 คือ I'm writing ดังนั้นในประโยคนี้นะคะ ประโยค she is talking to a customer on the phone แปลว่ากำลังพูดกับลูกค้านะคะ customer คือลูกค้านะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราจะทำประโยคให้เป็นประโยคปฏิเสธก็คือ she isn't talking ง่ายไหมคะ talking to a customer on the phone โอเค ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ต้องสลับที่ไปเลยนะคะ ประโยคคือ is she talking to ไปพร้อมกันเลยนะคะลูก to customer on the phone? Yes no question เสียงจะขึ้นข้างบนนะคะ Yes, she is เห็นไหมคะ เป็น verb to be นำหน้านะคะ หรือว่า No, she isn't หรือว่าใครที่หล่อนกำลังพูดด้วยก็ใส่ who เข้าไป ใส่ who เข้าไปข้างหน้าเลยนะคะ ใส่ who เข้าไปตรงนี้นะคะ ประโยค WH question ก็จะได้ว่า Who is she talking to on the phone? อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือหล่อนพูดกับใครนะคะ เวลาที่ตอบก็เป็นยังไงคะ เราเรียนมาแล้วก็คือ she is สลับที่ไป ก็คือสลับที่กับ to จึ๊บตอบคำถาม who ให้ได้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะกับประโยคที่ 2 นะคะ I am writing a letter ดังนั้นก็เป็นอะไรคะ I am not writing a letter นี่ก็เป็น Am I writing a letter? ดังนั้น Yes, you are ใช่ คุณกำลังเขียน No, you aren't. หรือถ้าสมมติเราถามว่า what ก็ได้นะคะ What am I writing? ฉันกำลังเขียนอะไรหรอ เขียนถามตัวเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น I you ถาม I ตอบ you นะคะ You are verb to be กลับมา writing อะไรก็ว่าไป ก็ตอบคำถาม what นะคะ ง่ายไหม นี่คือ present continuous tense นะคะ คราวนี้เราลองที่จะไปดู present perfect tense บ้างนะคะไปดู tense ที่ 2 present perfect tense นะคะ present perfect tense เนี่ยนะคะความโครงสร้างของประโยคคือ subject บวก have หรือ has บวก verb ช่องที่ 3 บวก object นะคะ ใช้กับการกระทำที่เกิดขึ้นในอดีต และดำเนินจนต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน ซึ่งโดยมากแล้วจะมีกริยาวิเศษจำพวก since for อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ การใช้ since for บอกจุดเริ่มต้นนะคะ การใช้ since for บอกจุดเริ่มต้น เช่นนะคะ since last month, since last week, since Monday, since 1998, since January, since Christmas, since 8 o'clock อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการทำสิ่งนั้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันถึงเวลาเท่าไหร่ แต่ถ้ามีเป็นการใช้ for นะคะ for ก็จะเป็นการที่จะกำหนดระยะเวลานะคะ เช่น for 5 years, for 4 weeks, for 4 hours อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเจนเนี่ยเขาทำความสะอาดบ้านนะคะ เจนทำความสะอาดบ้านมานะคะ เจน has clean has clean นะคะ has clean ก็คือได้ทำความสะอาดบ้านอ่ะสมมุติว่าณตอนนี้นะครับเป็นเวลา 6 นาฬิกา สมมติเป็น 6 นาฬิกาแล้วกันเนาะ ถ้าเจนทำความสะอาดบ้าน Jane has cleaned the house since 3 o'clock แปลว่านั่นคือเขาทำตั้งแต่ 3 โมงใช่ไหมคะบ่าย 3อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะทำเริ่มตั้งแต่บ่าย 3นะตอนนี้เวลา 6 โมงแล้ว หรือเราจะใช้ for ก็ได้นะคะ เพราะว่านะคะตั้งแต่บ่าย 3นะคะ อันนี้คือ 12 เนาะ อันนี้คือบ่าย 3 โมง ตอนนี้ 6 โมง คือถ้าบอกจุดเริ่มต้นก็จะ start ถึงตรงนี้ ก็คือ since 3 o'clock เหมือนกันถ้าสมมติเราอยู่ตอนตรงนี้นะคะ เราอยู่ตรงนี้ มันก็ถ้าเราประมวลเวลาแล้ว มันใช้เวลา 3 ชั่วโมง เราก็ใช้ for เลยค่ะ for three hours ขออภัย 3 hours อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ มันก็สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบแล้วก็มีความหมายที่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะต่างกันที่ since บอกจุดเริ่มต้น แต่ว่า for ก็คือประมวลผลแล้วว่าเป็นกี่ชั่วโมง กี่เดือน กี่วัน กี่ปี อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คราวนี้เรามาดูรูปแบบของการทำประโยคให้เป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธคำถามบ้างนะคะอ่ะนักเรียนเห็นสีแดงๆนี้ไหมคะ เมื่อกี้นักเรียนก็เห็นใช่ไหมคะว่าโอเคเป็นสีแดงแบบนี้ นั่นก็คือความโชคดีของมันก็คือมันมีนะคะ ดูนะคะ มี verb อยู่ 2 ตัวมี verb อยู่ 2 ตัวนี่มาด้วยกัน ดังนั้นไม่ต้องไปหา verb to do มาช่วยนะคะ ก็คือเติม not ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือปฏิเสธ เติม not แล้วก็ตั้งคำถาม สลับที่ค่ะ ก็อย่างนี้เลยค่ะ มาเลย ประโยคต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสมชายทำอะไรคะ hasn't been to Japan ไม่เคยไปนะคะ ก็คือไม่ต้องใช้คำว่า for three times ก็ได้ เพราะว่าไม่เคยไปนะคะ หรือจะใช้คำว่า has never been ก็ได้นะคะอันนี้เป็นคำถาม has สมชาย been ก็คือสลับที่ตรงนี้มานะคะ been to Japan Yes, he has เคยไป ไม่เคย he hasn't ถ้าสมมติว่าเคยไปญี่ปุ่นกี่ครั้งแล้วก็จะเป็น how often ใช่ไหมคะ บ่อยแค่ไหน how often แล้วก็มาเติมใส่ข้างหน้าตรงนี้เลยนะคะ คือนี่ how often ต่อด้วย has สมชาย been to Japan เห็นไหมคะแล้วเวลาตอบนะคะก็ he has เห็นไหมคะ has been ก็ตอบนะคะว่าไปบ่อยแค่ไหน เช่นเดียวกันกับคำว่า Lisa has arrived in ศรีบุญเรือง for 5 days อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็เติมได้เลยนะคะ ประโยคนี้ก็กลายเป็น Lisa ไม่ต้องไปหา doesn't นะคะ ก็ hasn't ไปเลยเพราะว่ามันเป็น present perfect นะคะ arrive in ศรีบุญเรือง for 5 days or อันนี้ก็สลับที่ก็เป็น has Lisa arrived in ศรีบุญเรือง for 5 days ตอบ yes, she has full stop no, she hasn't เห็นไหมคะ เราก็เห็นแล้วว่ามันจะมีประโยค yes no question ที่ขึ้นต้นด้วย verb to have แล้วก็คือ have has นั่นเองนะคะ How long ก็ได้ค่ะ ใส่ how long เข้าไปตรงข้างหน้าตรงนี้นะคะ How long has Lisa arrived in ศรีบุญเรืองนี่เห็นไหมคะ เวลาตอบก็ she นะคะ has arrived ก็ตอบคำถามของ how long นะคะอันนี้คือ present perfect tense นะคะ ซึ่งมีรูปแบบของการทำประโยคให้เป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธคำถามแบบเดียวเช่นกันนะคะ แบบเดียวเช่นกันนั่นคือปฏิเสธเติม not และตั้งคำถามสลับที่ก็เหมือนกันนะคะ เราลองไปดูที่ future simple บ้างนะคะดู Future simple นะคะ รูปแบบของ future simple คือ subject บวก will บวก verb ช่องที่ 1 บวก object นะคะ ใช้กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตโดยทั่วไป ถ้าเราสังเกตจะคล้ายๆกับประโยคที่เป็น present continuous เมื่อสักครู่ แต่ present continuous มีการวางแผนไว้ก่อนนะคะ อันนี้ผู้พูดคิดหรือหวังว่าสิ่งที่พูดจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ส่วนมากที่เราจะเจอนะคะ ก็มีหลายคำนะคะที่เราจะเจอ tomorrow, next week, tonight, later, the day in the afternoon, the day after tomorrow <laughs> ขอโทษทีค่ะ soon อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เช่นประโยคที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะสกุล will be back in Thailand next year ประโยคนี้นะคะก็คือได้แก่ will be นะคะ will be will be และเมื่อการทำประโยคบอกเล่าปฏิเสธคำถามก็เหมือนเดิมนะคะลูกนี่เลยนะคะ มี 2 ตัวขึ้นไป 2 ตัวขึ้นไปไหมล่ะ ก็ 2 ตัวขึ้นไปสินี่นะคะ ตรงนี้will บวก verb ช่องที่ 1 ดังนั้นนะคะ ประโยคนี้ we will buy a house in the city soon เราจะซื้อบ้านอยู่ในเมืองเร็วๆนี้นะคะ ดังนั้นประโยคนี้ก็เป็นอะไรคะ we won't buy won't ก็คือ will not นั่นเองนะคะ won't buy a house in the city แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ หรือว่า will เห็นไหม เราจะเห็นว่ามี yes no question ที่มี will ขึ้นหน้าด้วยก็ได้นะคะ Will we buy a house in the city? เราจะซื้อไหม Yes, we will or no, we won't อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใส่ what เข้าไปข้างหน้าได้ไหมเอ่ย ใส่ what เข้าไปข้างหน้าตรงนี้เลยได้เหมือนกันนะคะ เราจะซื้ออะไรนะคะ What will we buy? เราจะซื้ออะไร เวลาตอบสลับที่กลับมาค่ะ We will buy อะไรก็ว่าไปนะคะ ง่ายไหมอันนี้คุณครูให้ประโยคที่เป็น yes no question มานะคะ ดังนั้นเราก็แค่สลับมาตรงนี้นะคะ ดังนั้นประโยคนี้จะได้ว่า You will give me that camera camera อันนั้นนะคะคุณจะเอา camera อันนั้นให้ฉันนะคะ หรือว่าจะไม่ให้ you won't ก็คือ will not นะคะ give Me that camera นะคะ หรือว่า Will you give me that camera? Yes, you will or no, you won't ก็ได้นะคะ หรือใส่คำว่าอะไร ง่ายๆเลย ใส่ what เข้าไปนะคะ What will you give me? คุณจะให้อะไรฉัน ก็ you สลับกลับมาตอบ will give me อะไรอะก็ว่าไปนะคะ ตอบคำถาม what นะคะ สรุปแล้ว future simple tense นะคะ ก็มีหลักการในการทำประโยคให้เป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธคำถาม เช่นเดียวกันนะคะ กับ 3 tense ที่คุณครูให้วันนี้ โดยที่ความง่ายของมันคือไม่ต้องไปหา verb to do ให้ยุ่งยากนะคะ ดังนั้น present continuous tense แล้วก็ present perfect tense future simple tense นะคะ ที่ครูสอนในวันนี้ มันจะมีรูปแบบในการทำประโยคให้เป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธคำถาม ในลักษณะคล้ายๆกันนั่นคือถ้าปฏิเสธให้เติม not ได้เลย และเวลาตั้งคำถามให้สลับที่ได้เลย แล้วก็เราก็เติม WH question เข้าไปในประโยคที่เราอยากถามนะคะ เอาละวันนี้คุณครูคิดว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับลูกๆไม่มากก็น้อยนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน สู้ๆค่ะ